สวัสดีค่ะ Sun Moon Light Love Reading ถ้าท่านใดได้พบเจอคลิปนี้ตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานให้ดี เพราะนี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณตามคำอธิษฐาน เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณอธิษฐานอะไรไว้และคุณจะได้รับสิ่งใดตั้งจิตตั้งใจให้ดี อย่าลืมกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆอื่นๆอีกมากมาย ขอบคุณสำหรับกำลังใจ Subscribe Like Share และกระดิ่ง Facebook Instagram ไลน์ แอดใหม่ ลิงก์อยู่ใต้คลิป แอดมินดูแล Channel แทนผู้อ่านจะแนบไปให้ค่ะ เอาละหวังว่าคงจะตั้งจิตตั้งใจอธิษฐานได้ครบถ้วนแล้ว ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าคุณจะได้รับสิ่งใดตามแรงบุญแรงอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจให้ดีนะคะคุณอธิษฐานขอโซเมตคุณกำลังจะได้พบเจอโซเมตของคุณค่ะ เพราะคือสิ่งที่คุณเรียกร้องคือสิ่งที่คุณภาวนามาตลอดชีวิต และด้วยแรงอธิษฐานมุ่งมั่นอย่างแรงกล้านะคะ ในท้ายที่สุด พระเจ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาล สิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆก็ตามนะคะ ที่คุณนับถือกำลังจะส่งโซเมตเข้ามาในชีวิตคุณกำลังจะทำให้คุณทั้งคู่ได้เจอเจอกันและได้อยู่ร่วมกัน คุณจะต้องรักตัวคุณเอง เห็นแก่ความรู้สึกของตัวคุณเองเป็นอันดับแรก และท่านที่พบเจอคลิปนี้บอกเลยว่าคุณรักตัวคุณเองจริงๆ คุณเห็นแก่ความรู้สึกตัวคุณเองจริงๆ ดังนั้นสิ่งที่คุณอธิษฐานภาวนาจึงสำเร็จผลไม่ใช่แต่แค่นั้น โซเมตของคุณที่คุณกำลังจะได้เจอเจอ เขาจะนำพามาซึ่งทรัพย์ โชคลาภ ความสุข ความสำเร็จ ซึ่งนี่คือสิ่งที่คุณอธิษฐานภาวนาด้วยเช่นเดียวกัน คุณจะได้ออกเดทกับคนที่คุณคิดหวังไว้ ซึ่งเขาหรือเธอคนนี้มีความเป็นไปได้ว่าน่าที่จะเป็นโซเมตของคุณ เพราะคุณอธิษฐานตั้งจิตตั้งใจตั้งมั่นเอาไว้ว่าคุณอยากจะออกเดทเฉพาะกับคนที่ใช่ อยากจะออกเดทเฉพาะกับคู่แท้ของคุณ และคุณก็จะได้สิ่งนั้น ต่อให้มีใครพยายามเข้ามาในชีวิต ต่อให้มีใครพยายามที่จะกลับเข้ามา แต่ถ้าเขาหรือเธอคนนั้นไม่ใช่โซเมตขอยืนยันเลยว่าจะไม่มีทางอยู่ในชีวิตคุณได้อีกต่อไปนะ คุณจะได้มีโอกาสสวีทหวาน คุณจะได้มีโอกาสท่องเที่ยว หรือมีเกณฑ์การท่องเที่ยว ซึ่งจะนำพามาให้คำอธิษฐานของคุณสำเร็จผล คุณอาจจะเจอ soulmate ของคุณผ่านทางการท่องเที่ยว หรือมีความเป็นไปได้ว่า soulmate ของคุณกำลังจะเดินทางมาหาคุณในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน คุณมีเกณฑ์การจะได้ออกเดทสวีทหวานกับ soulmate ของคุณ ต่อให้ระยะทางระหว่างคุณกับเขามันยากแค่ไหนนะคะ หรือคุณจะต้องอดทนรอก่อนหน้านี้มาค่อนข้างนาน แต่ขอให้คุณยึดมั่นอยู่ในหนทางที่มีความเชื่อว่ามันจะสำเร็จได้แน่นอนแล้ว แล้วก็ไม่ว่ายังไงก็ตามคุณจะได้พบเจอ soulmate ของคุณ และบอกเลยว่าไม่นานเกินรอนะคะ คุณจะต้องให้โอกาสตัวเองได้พบเจอกับ soulmate ของคุณ คุณจะต้องให้โอกาสตัวคุณเองในการที่จะเรียนรู้นะคะ สื่อสารสัมพันธ์กับ soulmate ของคุณด้วย นั่นหมายความว่าคุณคงจะมีเกณฑ์ได้เจอกันในเร็วๆนี้ ก็ขอให้ใช้เวลาเรียนรู้สานสัมพันธ์กับ soulmate ของคุณต่อไป เพื่อที่จะพัฒนากลายเป็นความรักที่มั่นคง ให้โอกาสตัวคุณเองอีกครั้ง ถ้าท่านใดพบเจอคลิปนี้บางท่านอาจจะปิดโอกาสปิดประตูตายไปแล้วหรือเปล่า หรือความเชื่อเริ่มลดน้อยถอยลงแล้ว ล้มลงแล้วก็ลุกขึ้นไม่ไหว แต่อยากจะบอกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ขอร้องคุณว่าให้โอกาสตัวคุณเองนะ อย่าเปิดโอกาสให้คนอื่นมีความสุขอยู่ฝ่ายเดียว ได้โปรดให้โอกาสตัวคุณเองในการที่จะทำมันอีกครั้ง ให้โอกาสตัวคุณเองในการที่จะเปิดประตูบานใหม่ ให้โอกาสตัวคุณเองในการที่จะให้ soulmate นะคะ เนื้อคู่คู่แท้ของคุณเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างจริงๆจังๆสักที คุณอธิษฐานขอความรักที่โรแมนติก ความรักที่จะทำให้คุณมีแต่รอยยิ้มและมีความสุข ซึ่งคุณก็จะได้รับในเร็วๆนี้ด้วยเช่นเดียวกัน มันคือสิ่งที่คุณปรารถนา ในท้ายที่สุดคุณอาจจะอธิษฐานภาวนาขอรักแท้อยู่ใช่หรือไม่ คุณจะได้พบรักแท้ คุณจะได้รักรักแท้จากคู่แท้ soulmate ของคุณนั่นเอง คุณมีเกณฑ์การจะได้เริ่มต้นนะคะ กับ soulmate ของคุณอย่างจริงๆจังๆสักทีนั่นหมายความได้ว่าท่านที่รับชมคลิปนี้อาจจะเพิ่งเจอกันหรือกำลังจะได้เจอเจอกันแล้ว เพราะว่าคุณมีอิทธิพลต่อ soulmate ของคุณมาก ไม่ว่าคุณคิดทำพูดอะไรก็ตาม นั่นคือสิ่งที่คุณดึงดูด คุณต้องการความรักโรแมนติก Energy ก็ออกมาบอกแล้วว่าคุณจะต้องดึงดูดแต่ความรักความโรแมนติก จิตใจคุณนะคะ จะต้องรู้จักตกหลุมรักตัวคุณเองให้มากพอ มีความสุขกับในแต่ละวันให้มากพอ ขอบคุณกับสิ่งดีๆที่คุณได้รับให้มากพอ แล้วคุณจะยิ่งดึงดูดความรักเข้ามามากมายมหาศาลนะ และคุณก็จะยิ่งดึงดูดให้ได้พบเจอกับโซเมทของคุณเร็ววันเร็วคืนนั่นเอง เพราะอะไรรู้ไหมคะ very soon ค่ะ เร็วๆนี้คำอธิษฐานของคุณจะเป็นจริงแล้วนะ คุณจะได้พบเจอกับเนื้อคู่ของคุณในเร็วๆวันนี้ ความรักครั้งนี้ออกมาบอกว่ามันอบอุ่นอ่อนโยน แล้วก็ปลอดภัยจริงๆ อย่างที่คุณคาดหวังไว้ คุณอาจจะอธิษฐานขอความรักที่มั่นคง ความรักที่ชัดเจน อยู่ด้วยกันแล้วมีความสุข ปลอดภัยไว้วางใจได้ ซื่อสัตย์ชัดเจน ก็บอกเลยว่า โซเมทของคุณเป็นไปตามอธิษฐานทุกประการ เพราะว่าคุณคู่ควรกับรักแท้ คุณคู่ควรกับความรักที่ดี คุณเป็นที่รักของพระเจ้าหรือของจักรวาลนะ มันคุ้มค่าสำหรับการรอคอยค่ะ ความเหนื่อยยาก ความเสียใจ ความเจ็บปวด ความร้าวรานใจ มันจบลงแล้วนะคะ มันจบลงแล้ว เกมโอเวอร์แล้วสำหรับสิ่งต่างๆเหล่านั้น คุณก้าวเข้าสู่ New Circle ค่ะ New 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 ทุกอย่างเริ่มต้นใหม่หมดเลย แล้วมันก็คุ้มค่าจริงๆสำหรับการรอคอย คุณก้าวเข้าสู่วังวนใหม่ วังวนแห่งความรัก ความสุข ความสำเร็จ มันคือสิ่งที่คุณคู่ควร เพราะว่ารักครั้งนี้มันจะเป็นรักที่มั่นคงจริงๆ คุณปรารถนาคู่ชีวิต คุณอธิษฐานขอ soulmate soulmate คนนี้ที่เข้ามาจะต้องกลายเป็นคู่ชีวิตของคุณ จะต้องอยู่ร่วมกัน คุณมีโอกาสได้สวมแหวนมั่น หรือคุณมีโอกาสได้ขอใครคนนั้นแต่งงาน ถ้าคุณคือคุณผู้ชายนะ ในท้ายที่สุด รักแท้ก็คือรักแท้มั่นคงเสมอ คุณอธิษฐานขอรักแท้และคู่ชีวิต คุณปรารถนาการแต่งงานและคุณก็จะได้แต่งงานค่ะ เริ่มต้นใหม่กับชีวิตใหม่กับความรักใหม่ เพราะโซเมทของคุณในครั้งนี้ คือรักครั้งใหม่ที่ดีที่สุดในชีวิต ขอให้กดยอมรับคำทำนายด้วยพลังบวก จงมีความเชื่อและความศรัทธาอยู่เสมอ แล้วปาฏิหาริย์แห่งความรักและชีวิต เกิดขึ้นกับคุณแน่นอนผู้อ่านยืนยัน อยู่บนพื้นฐานของความเชื่อมั่น มุ่งมั่นตั้งใจ และในท้ายสุดนะคะ ลงมือทำ เมื่อลงมือทำเต็มที่แล้วปล่อยวางค่ะ ที่เหลือเป็นหน้าที่ของพระเจ้า ซึ่งคุณก็จะได้รับตามคำอธิษฐาน นับจากจบคลิปนี้ จนกว่าจะพบกันใหม่นะคะ ด้วยรักจากใจ Sun Sun Moonlight Love Reading ค่ะ